ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่าน มื้อนี้ทั้งช่องของเฮาก็มาพร้อมกับข่าวสารสาระและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับ พ่อแม่พี่น้องครับก่อนที่ไปรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับก่อนอื่นทั้งช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยการกดไลค์กดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อทางช่องของเฮาได้มีข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะได้รีบมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องควรที่จะได้รับนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับสำหรับข่าวสารในมื้อนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลข่าวนะครับจากกรุงเทพธุรกิจมติธกสจัดสินเชื่อ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทช่วยเหลือเกษตรกรเพื่อฟื้นฟูหลังจากโควิด สิบเก้า เป้าหมายกว่าหนึ่งล้านรายดอกเตอร์อุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและประธานในการประชุมธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะครับ เปิดเผยว่า คณะกรรมการธกสเมื่อวันที่แปดมิถุนายนนะครับเห็นชอบให้ทางธนาคารธกสดำเนินมาตรการสินเชื่อเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพให้แก่ลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติบ่ว่าจะเป็นภัยแล้ง และการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า วงเงินงบประมาณกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือฟื้นฟูเกษตรกรลูกค้าหลังสถานการณ์ให้กลับมาพัฒนาอาชีพที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตให้มีรายได้ควบคู่กับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมของชุมชนอย่างยั่งยืนนะครับโดยน้อมนำความรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต ระยะเวลาดำเนินโครงการตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนสองห้าหกสี่ซึ่งจะมีจำนวนสามโครงการประกอบด้วยหนึ่งนะครับสินเชื่อพอเพียงเพื่อเลี้ยงชีพวงเงินรวมกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายหมุนเวียนและทำให้เกษตรกรตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรที่เป็นการสร้างมูลค่าหรืออาชีพภายนอกเกษตรกรที่เป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้วงเงินกู้รายละบ่เกิน ห้าหมื่น บาทอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี สอง สินเชื่อฮักบ้านเกิด วงเงินรวมกว่า หกหมื่น ล้านบาท เพื่อเป็นการลงทุนค่าใช้จ่ายหมุนเวียน ในการทำเกษตรหรือประกอบธุรกิจการเกษตรสมัยใหม่ที่อาศัยเทคโนโลยีหรือในลักษณะสมาร์ทฟาร์มอัตราดอกเบี้ยค่าใช้จ่าย เงินหมุนเวียนร้อยละศูนย์บาทต่อปี สาม สินเชื่อระยะสั้นฤดูการผลิตใหม่วงเงินรวมกว่า หนึ่งแสนล้านบาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายหมุนเวียนเพื่อให้การผลิตในฤดูการผลิตปี สองห้าหกสามทับสองห้าหกสี่ วงเงินกู้รายละบ่เกิน ห้าหมื่น บาท ดอกเบี้ยปีแรกร้อยละสี่ต่อปี ปีที่สองเป็นต้นไปคิดอัตราดอกเบี้ยตามขั้นบันไดและปีที่สองเป็นต้นไปคิดดอกเบี้ยตามชั้นลูกค้า ทั้งนี้ธนาคารธกสคาดหวังว่าจะช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบกว่าหนึ่งล้านรายโดยก่อนหน้านี้สนับสนุนสินเชื่อฉุกเฉินตามมติคณะรัฐมนตรีวงเงินกว่า สองหมื่น ล้านบาทช่วยเหลือครอบครัวเกษตรกรเพื่อเป็นการบรรเทาค่าใช้จ่ายที่จำเป็นและฉุกเฉินในครอบครัวโดยณวันที่เจ็ดมิถุนายนสองห้าหกสามมีเกษตรกรให้ความสนใจลงทะเบียน เพื่อรับสินเชื่อกว่า สองล้านเก้าหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ราย ซึ่งทางธนาคารธกสนัดหมายลูกค้าทำสัญญาและอนุมัติแล้วกว่า สี่แสนสี่หมื่นหกพัน ราย เป็นเงินรวมกว่า สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาททั้งนี้เกษตรกรที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารธกสทุกสาขาหรือโทร ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ตามวันและเวลาราชการนะครับ และนี่ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะครับที่ทางธนาคารธกสได้เปิดสินเชื่อให้พ่อพี่น้องได้มีเงินทุนในการลงทุนประกอบอาชีพนะครับรายละบ่เกิน ห้าหมื่น บาท จังใดจังใดหากพ่อพี่น้องมีข้อสงสัยหรือว่าสนใจในสินเชื่อดังกล่าวนะครับก็ขอให้พ่อพี่น้องติดต่อได้ที่ธนาคารธกสที่ใกล้บ้านพ่อแม่พี่น้องได้เลยนะครับ ครับและนี่ก็คือข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับหากมีประโยชน์จังใดก็ขอให้พ่อพี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อทางช่องของเฮาได้มีข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะได้รีบมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องควรที่จะได้รับนะครับสำหรับมื้อนี้ทางช่องของเฮาก็จะต้องขออนุญาตลาพ่อแม่พี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับมื้อนี้กับผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ